อ่าสวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่กับไฟฉายนะครับ Wurkkos TS สิบเอ็ด S นะครับ ซึ่งเป็นไฟฉายตัวที่เอ่อเป็นเป็นรุ่นใหม่นะครับนะจาก Wurkkos ปกติ Wurkkos จะมี TS สิบเอ็ด แล้วนะครับนะแต่ตัวนั้นจะเป็นระบบ Anduril นะครับ Anduril สอง นะครับ แต่ตัวนี้ใส่ตัว S มานะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ Simple ก็คือเป็น UI ที่ไม่ใช่แบบ Anduril นะครับ ใช้งานง่าย จริง ๆ แล้วถ้าใครเคยเล่น TS สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นระบบแบบเดียวกันนะครับ ความแรง สองพัน ลูเมนนะครับ หลอด SFT สี่สิบ นะครับ อยู่ใน TIR lens ตัวนี้นะครับนะ มีช่อง USB C ชาร์จอะไรพวกนี้เรียบร้อยครบครันทาน battery หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับการใช้งานแล้วก็ความสว่างกันนะครับ โอเคนะครับ อ่า ตอนนี้น่าจะ ระดับสามมั้งครับนะ โอ้ แบตเตอรี่ผม ขึ้นแดงเลยนะครับเนี่ย อ่า เนี่ยครับ ตอนนี้ผมสาดไปที่ตึกอาคารนะครับราวๆห้าสิบ เมตรนะครับนะ ก็สามารถที่จะ เห็นนะครับ วัตถุต่างๆได้นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับนะ อ่า เดี๋ยวจะโชว์เทอร์โบให้ดูนะครับ อ่า เทอร์โบก็ยังสว่างอยู่ครับ เห็นไหมครับ โอ้ ชอบตัวนี้ตรงที่มันเล็กแล้วก็มันสว่างนะครับ น้ำท่วมนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ มอเตอร์ไซค์ผม จะอยู่ทางนู้นเลย เนี่ยตอนนี้น้ำท่วมครับ น้ำท่วม อ่า นู่นครับ มอเตอร์ไซค์ผมสะท้อนอยู่ตรงนู้น เห็นไหมครับ ระยะประมาณสัก สองร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดเทอร์โบอยู่นะครับนะ อ่า นี่ครับ สนามบาส เห็นไหมครับ จริงๆแล้วระยะการใช้งานเนี่ยราวๆสองร้อย เมตรเนี่ย ถือว่าโอเคเลยครับตัวนี้ นะครับ ใช้งานง่ายแล้วครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ Anduril นะครับนะ อ่า เดี๋ยวไป กลับไปที่ High นะครับนะ แล้วก็ อ่า นี้ Low ครับ Low ก็ ไม่ค่อยโอเคนะครับ ถ้าจะใช้เดินนะครับในป่า Medium โอเคครับ นี่ Medium ถือว่าดีครับ เห็นไหมครับ ถนนลูกรังตรงเนี้ยนะครับ ประมาณรถยนต์นะครับนะ ก็มองเห็นได้ดีนะครับนะ มี spill แสงนะครับ High ยิ่งโอเคเลยนะครับ เทอร์โบเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะครับนะจะ drop ลงมาที่ High นะครับ คุมอุณหภูมิอยู่ที่ราวๆห้าสิบห้า องศานะครับนะ จะ drop เร็วหรือไม่เร็วก็ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายนอกด้วยนะครับนะจากที่ลองก็ถ้ามันร้อนเนี่ยก็ราวๆสัก นาทีกว่าๆหรือบางทีไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะครับ มันก็จะ drop ลงมาที่สามนะครับที่ High นะครับ แล้วก็อาจจะ drop ต่ำลงกว่านั้นด้วยนะครับนะโอเคนะครับ Strobe เอส โอ เอส นะครับ Beacon มีหมดนะครับนะครบครันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเอ่อ Smooth Ramping Mode นะครับนะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงปั๊บต้องปิดก่อนนะครับ เวลาจะเปลี่ยนโหมดก็ต้องกดแช่ครับประมาณห้าวินาทีครับ อ่า ตอนนี้ได้แล้วครับนะ ตอนนี้จะเป็นโหมด smooth ramping นะครับนะ อ่า อันนี้ ramp ขึ้นมาจนถึงแรงสุดแล้วนะครับนะ อันนี้หรี่ลงครับ โอเคนะครับ มาต่ำสุดเลยนะครับ โอเคนะครับ ครบเครื่องครับตัวนี้ชอบมากนะครับนะ ไซส์ขนาดเล็กนะครับ แต่ถ้าอยากจะต่อท่อยาวก็หาได้ครับ ถ้าเป็นไฟฉายของ Wurkkos หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็เอาท่อมาใส่ได้นะครับนะ โอเคนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลย สองครั้งก็เทอร์โบ หนึ่ง สอง สาม strobe นะครับนะ หนึ่ง สอง ก็จะเป็นอันนี้ เอส โอ เอส นะครับ หนึ่ง สอง อันนี้ beacon ครับ เห็นไหมครับ อ่า ครบเครื่องครับตัวนี้นะครับนะ โอเคนะครับ ใครที่สนใจไฟฉายรุ่นนี้นะครับนะ แล้วก็อยากจะได้ตัวที่เป็น UI ธรรมดาที่ไม่ใช่ Anduril นะครับนะ ก็หากันได้ครับ โอเคนะครับ ลองไปดูครับ อ่ะ วันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ